ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube ด้วยค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัด ถั่วลันเตาค่ะแต่ว่ายายจิ๋มสิใส่เห็ดนำค่ะมีเห็ดนางรมกับเห็ดหูหนูค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิล้างเห็ดซะก่อนค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็สิมาผัดกันค่ะ ตั้งกระทะ อ่าฮ้อนแล้วเฮาก็สิใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเฮาก็จั่งสิใส่ อ่ากระเทียมลงไปเจียวค่ะตามลำดับเลยค่ะ ปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำตาลใส่ชูรสค่ะ ใส่คนอร์ผงลงไปค่ะพี่น้องคะ ตามใจ มักเฮาโลดค่ะ น้ำมันหอยเหยาะไปหน่อยค่ะ เฮามักรสใดเฮาก็ปรุงเอาค่ะพี่น้อง ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เห็ดสุกแล้วเราก็สิใส่ถั่วลันเตาลงไปค่ะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาสุกง่ายค่ะพี่น้อง ใส่แป๊บเดียวค่ะ ก็สุกแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ